นนกุลเลิกลั่กไม่ไหว หลังแอฟ ทักษอรโผล่หึงกลางไอจี ออกแนวเกรงกลัว อุ๊ย เกรงใจ ตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้สถานะแฟนเลยล่ะค่ะ สำหรับพระเอกตี๋หน้าทะเล้นมากความสามารถ อย่างนนกุล หรือชานน สันตินธรกุล เพราะเกรงกลัวว่าที่แฟนอย่างนางเอกสาว แอฟ ทักษอรสุดๆ ซึ่งโมเมนต์นี้ก็ทำกองเชียร์ฟินหนักมากเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงไปอ่านกันเลยดีกว่า โดยเรื่องมันเริ่มมาจากการที่นนกุลถอดเสื้อโชว์กล้าม พอแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์มองบน จนนนกุลต้องรีบใส่เสื้อ พร้อมกับออกมาโพสต์เลยว่า เริ่มหนาวหนาวและ ใส่เสื้อดีกว่า Let's wear some shirt now ซึ่งแอฟก็ยังตามเข้ามาคอมเมนต์แซวอีกว่า อยู่ๆก็หนาวเนอะ ในขณะที่นนกุลก็รีบตอบกลับเลยว่า อากาศแปรปรวนมากครับช่วงนี้ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยว่า สงสัยจีหนาวอย่างแรงเลยเนอะแม่ ก็แม่มองบนแล้วไม่ให้ใส่ได้ไงเนอะ หนาวที่ไม่ใช่อากาศแน่ๆค่ะ น่ารักทั้งคู่ ชอบชอบค่ะ